Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, vai me parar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 .
ขับ Toyota Vellfire ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับลูกค้าต้องบอกว่าใครที่มองหา Toyota Vellfire หรือเอาผ่านเรามีให้เลือกหลายคันนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าคันนี้นะฮะราคาไม่ถึง สอง ล้านบาท แต่งเต็มให้เรียบร้อยแล้ว มีของแต่งและมีความสวยงามอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น Toyota Vellfire Hybrid นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมต้องบอกว่าปีใหม่มากเลยนะครับผมนะฮะหน้ากระจังจะได้เป็นตัวเทพๆแบบนี้เลยโครเมียม สาม ชั้นนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตของตัว Modellista ให้ด้วยนะครับผมนะ ไฟหน้าเป็นแบบซีนอนและมีไฟ daytime running light สองชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นล่างแบบนี้สวยงามมาก โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผม ต้องบอกว่าคันนี้จัด fitment มาแบบลงตัวเลย แม็กยี่สิบ กับยางเบิกใหม่ให้นะครับ เป็นยางขนาด สอง สี่ ห้า สี่สิบ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ใส่สปริงของ Silver One นะครับ ก็สปริงโหลดประมาณ หนึ่ง นิ้วนะฮะกำลังสวยเลยนะครับผมนะฮะล้อแม็กเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ดิสเบรกของเดิมจากโรงงานนะครับผมนะครับนี่ทั้งคันนะครับเป็นสเกิร์ตชุดแต่งแบบนี้เลย เป็นกาบประตูให้หมดเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะประตูเป็น keyless ให้นะครับผมนะฮะนี่ล้อหลังนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันต้องบอกว่าลายล้อแม็กนี้โชว์จานเบรกนะดูเลยครับนี่ฮะสวยงามมากเลยครับผมครับนี่ด้านท้ายก็มีกันชนท้ายก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ E-FOUR Hybrid หมายความว่าคันนี้เป็นไฮบริดแล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับไฟท้ายนะครับต้องบอกว่า Vellfire ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือน Alphard นะครับตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ชอบมากเลยกลางคืนมันดูชัดเจนดีนะครับผมแล้วก็นะฮะแยกกันชัดเจนเป็น แอล อี ดี Full System เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ท้ายที่มีไฟเบรกด้วยนะสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้นะครับสวยงามมากเป็นไฮบริดแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมนะคันนี้ฝาท้ายนะครับนี่ใช้งานง่ายครับฝาท้ายครับเปิดไฟฟ้านะครับนี่ต้องบอกว่าฝาท้ายกว้างๆอย่างนี้เลยครับรถสวยงามเบาะสามารถพับเก็บขึ้นไปอย่างนี้ได้ แล้วก็วางสัมภาระได้ด้วยนะครับผมนะครับนี่เรียกว่าพร้อมใช้เลยดีกว่านะครับผมนะครับนะส่วนด้านข้างนะครับต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันเลยคันนี้เป็นรถที่เดิมๆเลยไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ไม่เคยทำเลยดีกว่า สีเดิมมากเลยนะครับผมนะฮะนี่แล้วก็ด้านในนะครับ แน่นอนครับนั่งเอาผ่าต้องนั่งเบาะมิกกี้เมาส์นะนี่นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็เป็นสีครีมครับตัวนี้เป็นตัว จี เอฟ นะครับนี่ดูครับนี่เข้าไปเบาะก็นั่งสบายนะครับ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วก็สามารถปรับรองร่องได้ด้วยแบบนี้นะครับนี่เนี่ยน่องก็สามารถยกได้นะครับ นะครับผม แล้วก็เบาะสามารถปรับร้อนได้ด้วยนะครับนี่ฮะก็สบายครับนั่งแบบสบายๆ นะฮะก็ค่อนข้างจะกว้างเลยมีจอ Android ให้นะครับแล้วก็ไฟ Ambient Light สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับชอบสีไหนก็ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับนี่เรียกว่าสบายแน่นอนส่วนจอด้านท้ายฮะลูกค้าใส่จอตัวนี้มานะครับเป็นจอที่สามารถ sync กับตัวโปรแกรม Zoom นะครับแล้วก็สามารถที่จะนะฮะประชุมงานได้เลยนะครับเป็นจอที่พ่วงต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูส่วนของด้านหน้ากันนิดนึงนะครับผมนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับความสุขสบายยังไม่หมดนะครับต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคู่เลยครับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็การขึ้นลงไม่ยากเลยนะครับรถไม่สูงมากนะครับเพราะว่าเราใส่สปริงโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับพร้อมกับหน้าจอที่เป็น บอกถึงระบบ HYBRID ทั้งหมดเลยนะครับการ control ต่างๆแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นพวงมาลัย multifunction และนะครับแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ พอต่อบลูทูธไปแล้วก็จะ sync ตรงนี้เลยนะครับผมนะนี่แล้วก็มีโหมดการขับขี่เป็น Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับต้องบอกว่า ใช้งานสบายๆอันนี้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลเท่านั้นนะครับนี่ฮะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต้องบอกว่ารถใหม่เลยนะครับผมรถเพิ่งใช้งานแค่สี่ปีเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็ เรื่องของอุปกรณ์ภายในก็มีกล้องที่เป็นกระจกของหลังที่เป็นกล้องอยู่นี้ให้ด้วยนะครับผมนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของขุมพลังกันดีกว่านะครับผมนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นระบบ HYBRID นะครับต้องบอกว่าขับแรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะเครื่องนี้เป็นเครื่องขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแรงม้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วประมาณสองร้อยแรงม้านิดๆนะครับผมนะฮะเนี่ยขับสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นเลยครับเนี่ยรถไม่เคยขยับตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยนะครับนี่ฮะลูกค้าออนไลน์ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อรถเราสบายใจได้นะครับเราคัดรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะนี่สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะแล้วก็เอ่อน้ำมัน oil cooler น้ำมันเบรกยังใสๆอยู่เลยนะครับผมนะฮะซื้อรถเราสบายใจได้นะครับเราคัดรถมาให้แล้วความสวยงามของคันนี้นะครับต้องบอกว่าลูกค้าเอาไปใช้พร้อมใช้เลยเราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะอ่ะมาฟังราคาแล้วก็ความคุ้มค่าอีกทีนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้า Toyota VELFIRE คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจากราคาป้ายแดงนะครับเกือบ สี่ล้านบาทนะครับวันนี้นะครับแตงโมคาร์เราขายแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าบาทนะลูกค้าโอ้โหได้ปียี่สิบเอ็ดเลยใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้เรียกได้ว่าพร้อมใช้แล้วอยากได้คันนี้นะครับไม่ต้องมาที่ร้านนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านทั่วไทยและส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยและเรายังรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มครับอยากได้นี้อย่านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ